ทุกท่านอีกครั้งครับในส่วนของคลิปที่สองนะครับจะเป็นการแนะนำการสร้างโครงการ ในระบบ บี เอ็ม เอ Policy Tracking ของหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในขั้นตอนการทำงานที่เราใช้ ในการนำเข้าโครงการนะครับ เราก็จะต้องนะครับ มีสิทธิ์ในการทำงานก่อนนะครับ ดังนั้นเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็มาที่เมนูเข้าสู่ระบบก่อน เพื่อที่จะกรอก username นะครับ และ password ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดปุ่มเข้า สู่ระบบนะครับ เมื่อระบบทำการตรวจสอบสิทธิ์ของเราเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าที่เมนูฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ที่ฝั่งทางซ้ายมือของเราเองเนี่ย จะมีเมนูที่สองเพิ่มขึ้น นะครับ จะมีเมนูที่สองเพิ่มขึ้น ในเมนูที่สองนี่เองจะเป็นเมนูที่เราใช้ในการสร้างโครงการ นะครับ กิจกรรมต่างๆนะครับ สำหรับการเข้าสู่ตัวระบบนะครับเมนูนะครับ ก็คลิกไปที่นะครับ ถ้าเมนูมีการปิดแล้วก็เปิด เขาเปิดเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนนี้จะเห็นว่า เรามีเมนูสองขึ้นมานะครับ เราไปที่เมนูที่ สองจุดหนึ่ง ครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเมื่อเราคลิกไปที่เมนู สองจุดหนึ่ง แล้วโครงการกิจกรรมต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาในฝั่ง แสดงผลนะครับ ในหน้าจอแสดงผลของเราเองนี่นะครับ อันนี้เราขอย่อไปเมนู จะเป็นโครงการของหน่วยงานที่เราสังกัด นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาใน ผู้ใช้งานของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลนะครับ อยู่ในสังกัดกองยุทธศาสตร์บริหารจัดการ นะครับ โครงการต่างๆที่เราเห็นตรงส่วนนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้คำค้นนะครับ ค้นหาโครงการได้นะครับ เช่น พิมพ์คำค้นว่าโครงการที่มี ดำเนินการในมีคำว่า สองห้าเจ็ดศูนย์ อยู่นะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลโครงการนั้นขึ้นมานะครับ ในการเพิ่มโครงการครับ ให้ท่านไปที่เมนูเพิ่มโครงการที่เป็นปุ่มสีฟ้านะครับ กดเมนูเพิ่มโครงการขึ้นมานะครับ ตัวระบบเองก็จะเปิดแบบฟอร์มขึ้นมาให้นะครับ เป็นข้อสังเกตนิดนึงครับว่าตรง ที่มีดอกจันสีแดง คือข้อมูลที่เราจะต้องป้อนให้ระบบนะครับ ถ้าเราไม่ป้อนนะครับ ตัวเวลาเรากดบันทึกเนี่ย เขาจะแจ้งนะครับว่าจะต้องมีรายการพวกนี้อยู่ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตนะครับ สำหรับโครงการที่เราจะบันทึกเข้าไปใน บี เอ็ม เอ Policy Tracking นะครับ ก็จะเป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการของ หน่วยงานทั้ง เจ็ดสิบหก หน่วยงานของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เราก็ไปเปิดข้อมูลในส่วนของแผนปฏิบัติราชการปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ของหน่วยงานเรานะครับ แล้วก็ บันทึกข้อมูลเข้าไปนะครับ ซึ่งในส่วนแรกนะครับ เวลาที่เราเปิดแบบฟอร์มบันทึกโครงการแล้วเนี่ย หน่วยงานนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานที่เราสังกัดนะครับ เป็นสำนัก หรือสำนักงานเขตนะครับ เจ็ดสิบหก หน่วยงานนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็คือกองที่เราสังกัดนะครับ อันนี้เราดูกดคีย์คำค้นหาได้ครับ เป็นบริหารจัดการ นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่รายการนะครับ ผมลองมาที่กลุ่มวิจัยประเมินผลนะครับ ในการที่จะบันทึกโครงการทดสอบเข้าไปในระบบนะครับ เราเลือกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เราเลือกโครงการ นะครับ กิจกรรมนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้อ รหัสโครงการที่อยู่ในเป็นรหัสงบประมาณนะครับ ต้องใส่ให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะมีการเชื่อมโยง ข้อมูลไปที่ระบบ อี จี พี และก็ระบบงบประมาณเพื่อที่จะ ให้เห็นการรายงานการใช้เงิน นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของระบบ อี จี พี เนี่ยนะครับ เราก็จะ วิ่งเข้าไปดึงข้อมูลในส่วนที่เป็นการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ถ้าโครงเราเป็นโครงจัดซื้อจัดจ้าง และก็เป็นคู่สัญญาเป็นใครนะครับ ก็จะดึงมาจากข้อมูลในส่วนของระบบ อี จี พี นะครับ ก็จะเป็นข้อบังคับที่ทางทีมผู้บริหารกรุงเทพมหานครต้องการให้มีการเชื่อมโยงในส่วนนี้นะครับ สำหรับชื่อโครงการครับ ชื่อโครงการเราจะต้องกรอกข้อมูลให้ตรงกับ ชื่อที่อยู่ในแผนปฏิบัติราชการ ของหน่วยงานเรานะครับ ผมยกตัวอย่างครับ เป็นกิจกรรม ติดตามและประเมิน ผล การ ปฏิบัติ ราชการ ตามคำ รับรอง ของหน่วยงานสังกัด กรุงเทพมหานคร ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นะครับ อันนี้เป็นสมมติเป็นชื่อกิจกรรมที่มีอยู่ในแผนปฏิบัติราชการของสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผล นะครับ ทางส่วนนี้ งบประมาณที่ได้รับครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องป้อนเป็นตัวเลขนะครับ ในการป้อนเป็นตัวเลขนะครับ ที่ถูกต้องคือนะครับ ถ้าเราป้อนในลักษณะของถ้าเป็นตัวเลขที่มีเครื่องหมาย คอมมานะครับหรือเครื่องหมายคั่นอยู่ตรงนี้นะครับตัวระบบจะไม่อนุญาตนะครับก็เวลาที่ป้อนตัวเลขนี่นะครับป้อนเฉพาะตัวเลขเท่านั้น นะครับถ้าได้รับเป็นตัวเลขที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการทำกิจกรรมหรือโครงการนั้นๆนะครับ ครับถ้าไม่ได้รับไม่ได้ใช้งบประมาณก็เป็นศูนย์ครับ ถัดมาเป็นเรื่องของสถานะของโครงการปัจจุบันว่าเราเริ่มโครงการหรือยัง นะครับถ้าเรา เริ่มโครงการแล้วเราก็เลือกเริ่มโครงการแล้วนะครับหรือถ้าเรายังไม่ได้เริ่มโครงการครับก็ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับและก็ในครั้งแรกที่เรารายงานความคืบหน้าของโครงการนี้ตัวระบบ จะอัปเดตสถานะของโครงการให้ อัตโนมัตินะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารายงานขั้นตอนไปถึง ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามขั้นตอนเนี่ยตัวระบบก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นดำเนินการแล้วเสร็จให้อัตโนมัติ นะครับ ครั้งนี้เราไปที่ เริ่มดำเนินการแล้วนะครับหลังจากนั้นครับเรามาที่วัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นครับเพราะว่าเวลาที่เรา ดูโครงการของกิจกรรมของท่านเนี่ย นะครับมันมีเป้าหมาย อาจจะทำอะไรนี่นะครับตัวระบบนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการแนบไฟล์อยู่แล้วบางส่วนนะครับก็อยากจะได้เป็นไฮไลท์ที่เป็นวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ คร่าวๆไว้นะครับ ตรงนี้ก็เขียนสั้นๆให้ครับว่าสนับสนุน คณะกรรมการ ตรวจติดตาม ประเมินผลนะครับ ก็จะไปยันน้อยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อนะครับถ้าเป็นข้อเราก็ใส่ข้อที่หนึ่งนะครับ สนับสนุนการปฏิบัติงาน ของคณะกรรมการนะครับก็ การปฏิบัติงาน ของคณะกรรมการ นะครับ นี้เป็น keyword คร่าวๆถัดมาครับถ้ามีการไฟล์อยู่แล้วนะครับเราเรามีไฟล์ที่จะต้องแนบนะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่ม เพื่อที่จะแนบไฟล์นะครับว่าไฟล์ของเราเป็นไฟล์อะไรนะครับเป็นไฟล์ Word เรียกว่า Excel นะครับอันนี้เลือกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึก นะครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีโครงการของเราเกิดขึ้น หนึ่งโครงการ นะครับ ลองคีย์ค้นหานะครับคีย์ค้นหา รับรอง นะครับเราก็จะเห็นโครงการของเรา นะครับถ้าเราต้องการจะเห็นโครงการของ สำนักยุทธศาสตร์ทั้งหมดก็คลิกหนึ่งครั้งครับที่ปุ่มสำนักยุทธศาสตร์แล้วก็จะเห็นโครงทั้งห้าสิบ สี่โครงของสำนักยุทธศาสตร์ถ้าต้องการดูข้อมูลเฉพาะส่วนราชการของเรานะครับก็จะเห็น นะครับ ในภาพคร่าวๆของการบันทึกโครงการเข้าไปในระบบนะครับของขั้นตอนก็จะมีขั้นตอนการดำเนินงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับพบกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ